สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gorilla ที วี ด้วยนะครับผม จี เอ็ม ใจดีนะครับผมใครรู้จักการ์ตูนเรื่องดาบพิฆาตอสูรบ้างนะครับผมจริงๆมันก็ผ่านไปแล้วทันจิโร่กับอาเนสโกะไปแล้ว part แรกนะครับผม part ที่สองเขาใจดีนะครับแจกฟรีหนึ่งตัวนะครับผมจะเป็นใครไปไม่ได้เลย ที่แหกปากนะครับผมแล้วก็ใช้หัวหม่งนะครับผมก็คือใครเอ่ยใครเอ่ยอ่าพี่ต้องขอตัดเสียงก่อนนะครับผมเสียงคือเสียงเพลงมันอาจจะติดลิขสิทธิ์อะไรอย่างนี้นะครับผมพี่ขอใส่เสียงของ YouTube นะครับผมอ่าประมาณนี้เลยนะครับผมก็เป็นทางด้านของอิโนสุเกะนะครับผมเป็นทางด้านของเซลฟิสนะครับผมเออแจกฟรีไปเลยยกเซิร์ฟนะครับผมวันนี้ก็มาสอนรับด้วยนะครับรับยังไงเล่นยังไงนะครับผมนี่เลย ฮิโร่อ่านี่เป็นไงล่ะปานสัตว์ป่าคมเขี้ยวอะไรวะมันมันพี่ก็ไม่ได้ดูนะ พี่ดูพี่จำท่าไม่ได้คมเขี้ยวที่ห้าคมเขี้ยวที่อะไรเนี่ยอ่า เขาเป็นปราณสัตว์ป่านะครับผมก็คือแจกฟรียกเซิร์ฟนะครับผมมาดูดิวิ่งมานี่ หมูป่าบุกทะลวงอะไรประมาณนี้นะครับผมซึ่ง skin สวยมากและวันนี้ก็คือปล่อยเช่าเล่นด้วยและปล่อยเช่าเล่นด้วยนะสำหรับคนที่เล่นแล้วก็สนุกเลยนะครับผมก็แหกปากทั้งเกมนะครับผมไม่รู้อะไรนะครับผมลองไปเล่นดูได้นะเออแต่พี่ขอตัดเสียงไว้ก่อนนะครับผมโอเคไหมโอเคแล้วก็รับฟรียกเซิร์ฟด้วยนะครับผมกิจกรรมสายฟรีนะครับผมอ่าบอกเลยนะได้รับตัวนี้อิโนสุเกะยกเซิร์ฟนะครับผมเล่นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมโอเค เดี๋ยวกดเข้าไปนะครับผมจะมีหน้ากิจกรรมใหม่เข้ามานะครับผมนี่เลยเป็นไงล่ะเป็นทางของอิโนสุเกะนะครับผมนี่เลยนะครับผมก็คือดาบพิฆาตอสูรครับ Demon Slayer นะครับผมมาประมาณนี้นะครับผม ยาวไปจนถึงวันที่ โอ้โหเดือนหน้าเลยนะ ดึงเดือนเต็มๆเลยกับอิโนสุเกะนะครับผมการฝึกฝนของอิโนสุเกะอะไรประมาณนี้นะครับผมซึ่งถ้าเราเล่นทุกวันนะครับผมรับรับกระบวนท่านะครับผมก็เพิ่มนะครับผมตัวนี้สำคัญนะครับย้ำนะครับสำคัญที่สุดเลยนะครับผมพวกนี้สำคัญคือเล่นแล้วกดรับไปด้วยนะครับผมมันจะเป็นการเช่านะเช่าด้วยแล้วก็ได้ท่าทางเพื่อไปอะไรเพื่อไปปลดล็อกนะครับผมอ่านี่เช่านะเดี๋ยวเรามาเปิดลองเล่นกันด้วยนะครับผมเดี๋ยวบอกกิจกรรมสักนิดนึงว่าเล่นยังไงนะครับผมมาหาการฝึกฝนของอิโนสุเกะก่อนนะนี่นี่ไอตัวนี้ก็คือมันจะเหมือนอ่าเหมือนฟอเรนติโนอุลตร้าแมนตอนนั้นนะจำได้ไหมเออการใส่โทเค็นเข้าไปไอการใส่โทเค็นเข้าไปนะครับกดเข้ามาตรงนี้นะครับผมวันนี้ได้รับแล้วนะครับผมก็คือไอตัวข้างล่างเนี่ยคือจะเป็นคมเขี้ยวนะครับจะมีคมเขี้ยวทั้งหมดอ่าห้าคมเขี้ยวนะครับผมแล้วก็เก็บให้มันเต็มนะมันก็จะได้นะครับผมโอเคไหมแหม่รวดเร็วจริงๆนะครับผมเดี๋ยวพี่ขอดูแป๊บหนึ่งนะอืม อยู่ตรงไหนนะที่เราแลกรับมาเมื่อกี้มันอยู่ไหนวะ ตาอัญเชิญสัตว์ป่า ตาอัญเชิญสัตว์ป่า มัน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 หาไม่เจอว่ะ อ่าเมื่อกี้นี่คือ ตาอัญเชิญสัตว์ป่า คือเราเราได้รับมาเนี่ย คือมันจะมีการเปิดด้วยนะครับ ผมเปิดเนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้สองตัวเนี้ยคืออธิบายต้องอธิบายก่อนคือมันจะเก็บรวบรวมนะมันจะเป็นดาบคมเขี้ยวที่หนึ่งคมเขี้ยวที่สองอะไรประมาณนี้คือคือเก็บรวบรวมนะครับ รวบรวมให้เยอะที่สุดนะไอ้ไม่ใช่เยอะที่สุดก็คือช่องละหกอันนะครับ มีห้าช่องนี่ไง เออเจอแล้วนะครับผมคมเขี้ยวที่หนึ่งคมเขี้ยวที่สองคมเขี้ยวที่สามคมเขี้ยวที่สี่คมเขี้ยวที่ห้าคือของพวกนี้สามารถแชร์ได้ด้วยนะไอ้คำที่ว่าแชร์นี่คือแชร์อะไรนะครับผมก็คือแชร์อ่าแชร์ในที่นี้คือ แชร์โค้ดนะครับ ให้เพื่อนใส่ได้เดี๋ยวพี่จะทำคลิปแยกนะครับผมโอเคเดี๋ยวทดลองเดี๋ยวลองลองไปเล่นกันเนาะกับอิโนะสุเกะตัวนี้นะครับผมก็ง่ายๆเลยนะ กิจกรรมตัวนี้ก็คือ น้องเล่นไปเลย เปิดเปิดคมเขี้ยวที่หนึ่งคมเขี้ยวที่สองอันไหนโค้ดอันไหนขาดก็เอามาแชร์กันนะครับผมให้มันครบนะครับผมมันก็จะได้นะ ประมาณนี้เลยนะครับ ผมจะหาเซลฟิสแป๊บแป๊บหนึ่งนะครับ ผมพี่ต้องขอโทษด้วยนะตัดเสียงไปนะครับผมอิโนะสุเกะอยู่ที่เซลฟิสนะครับผมเซลฟรีสนี่ครับผมโอ้โห นี่เลยนี่เห็นป่ะกระโดดฟืบ นี่บุบบาบุกทะลวงโอเค ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาทดลองกันว่าเอฟเฟกต์ skin เวอร์วังอลังการแค่ไหนนะครับ ผมปานสัตว์ป่านะครับผมโอเค กดเข้าไปเลยเซลฟริสนะครับผมตัวนี้เลยนะครับผม อ่ะชิวๆเลยนะครับผมได้ฟรียกเซิร์ฟด้วยนะโหแจกเลยเดือนนี้เต็มๆนะครับผมรับฟรียกเซิร์ฟนะครับผมเล่นกันให้จุใจไปเลยนะครับผมอ่าเดี๋ยวแลกคงแลกโค้ดกันอีกเดี๋ยวพี่จะแจกทุกวันเลยนะครับผมวันเว้นวันเลยดีกว่าไหมเออแจกโค้ดวันละอาอาทิตย์ละสองคลิปนะครับผมสำหรับคนที่อยากได้ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยเนาะโอเค มาโอ้เอฟเฟกต์โมเดลก็สวยเลยนะครับ เป็นรูปอิโนะสุเกะจริงๆด้วยนะครับผมเดี๋ยวมาลองดู skill กันดีกว่านะครับผม skin สวยแล้วนะโมเดล skin เนาะนี่ออกของมั่วๆไปนะครับผมก็เล่นไม่เป็นนะตัวนี้นะ <laughs> ประมาณนี้เลยแหละ โอเค ชิวๆนะครับผมตัดเลือดไหมอ่า ไม่ต้องละเออยังไงดีว่า เอาก็สู้กับบอทเนาะอะไรก็ได้เนาะว่าไป มาต่อไปนะครับนี่ฟันโอ้โหฟันนี่เหมือนในหนังเลยนะครับผมโอ้โหดูดิ อ่ะเดี๋ยวลองมาดู skin กันนะครับนี่ skin พุ่งทะลวงนะครับเอาหัวหม่งนะครับผม skill หนึ่งนี่เป็นไง skill สองนี่หัวหม่งนะครับผม skill หนึ่งนะครับผมแล้วก็ฟันฟันฟันหม่งหัวหม่ง ulti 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 นี่เอาดาบปักนะครับ แล้วก็มีหินเด้งขึ้นมาอีกนะโหถือว่าได้นะ ได้นะดูดิโอ้โหเนี่ยแล้วฟรีด้วยฟรียกเซิร์ฟด้วยอ่ะดูดิ ไอ้ เป็นไงโหโคตรได้ดูดิอย่างได้ดูดิ โอ้สวยสวยแต่คือถ้าเกิดเป็น skin แบบว่าที่มันเสียตังค์มันจะเป็นรูปการ์ตูนขึ้นมาด้านทางด้านซ้ายซ้ายบนด้วยนะ สังเกตปะ สังเกตปะเนี่ยเนี่ยฟันฟันจะสวยนะ skin สวย skin สวยวงกว้างดีนะครับผมดูดิ เออเห็นปะโอ้โหอย่างได้อะบอกเลยอย่างได้อะดูดีอย่างได้อะครับผมก็ ทำการเก็บดาบอาวิชาคมเขี้ยวนะครับผมทั้งหมดนะครับผมห้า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 คือห้าห้าคมเขี้ยวนะครับผมทั้งหมดนะครับผมก็คือให้ครบมันจะแบ่งโค้ดกันด้วยนะครับผมน่าจะเริ่มพรุ่งนี้สิบโมงแหละคือตอนนี้ก็ยังแลกกันไม่ได้นะครับผมมันเพิ่งเปิดนะครับผมก็ไม่เป็นไรชิวๆนะครับผมไม่กระโดดกระโดดกระโดดอ่ะประมาณนี้เลยนะครับผมกับอิโนะสุเกะนะครับผมตุ้มนี่คมเขี้ยวตุ้มไปเงี้ยโหยังได้บอกเลยนะครับผมห้ามพลาดนะช่วงนี้นะครับกิจกรรมนะครับยาวไปจนถึงสิ้นเดือนเลยนะบอกเลยนะก็คือจัดได้จัดนะครับผมก็คือสายฟรีห้ามพลาดนะครับผมกับอิโนะสุเกะนะครับผมเออแจกฟรีด้วยนะก็คือไม่ต้องซีเรียสว่าเอ้ยผมไม่มีอันนู้นนี้คือมันสามารถแลกโค้ดได้ด้วยอ่ะเดี๋ยวเรามาบอกกันอีกทีหนึ่งนะกันเนาะเปิดให้ดูเลยนะครับผมเข้าไปที่อิโนะสุเกะสักแป๊บหนึ่งครับคือเราเช็คอินทุกวันเนี่ยมันจะได้อยู่แล้วนะครับผมมันจะได้อยู่แล้วนะแต่ปานสัตว์ป่าคมเขี้ยวที่หนึ่งเนี่ยก็มันจะต้องแลกโค้ดกันอะไรเยอะแยะมากมายนะหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าสิบสิบห้ายี่สิบยี่สิบห้าอันนะครับผมก็คือสามารถแลกเปลี่ยนกันได้ด้วยแลกเปลี่ยนโค้ดกันได้ด้วยนะครับผมเออก็ใส่ให้เต็มนั่นแหละการฝึกฝนของอิโนะสุเกะนะครับผมก็ตรงนี้เลยนะก็เตรียมตัวให้พร้อมนะครับผมก็มีหลายไอดีก็ปั๊มได้นะเออพี่แจกโค้ดด้วยนะครับผมไม่ต้องซีเรียสนะครับผมไม่กลัวจะไม่ได้นะคือได้ทุกคนนะพี่บอกเลยนะครับผมโอเคประมาณนี้เลยนะครับผมอ่าตัวนี้ก็เรียบร้อยนะครับผมกับอ่าตี้ลำโพงมันชื่ออะไรตี้ลำโพงแตกแจก skin ระดับ legend พี่ได้มา skin หนึ่งนะมาร็อกนะครับผมเออก็ประมาณนี้เลยนะครับผมกับกิจกรรมรอบนี้นะครับผมก็คือแจกอิโนะสุเกะไปเลยนะครับผมแบบเต็มๆนะครับผมเออใครที่อยากได้นะเตรียมตัวให้พร้อมนะครับผมก็คือเล่นวาลตาเดี๋ยวแลกโค้งแลกโค้ดฝากกดติดตามไปด้วยนะพี่แจกโค้ดจริงๆนะครับผมเออก็สามารถทดลองได้นะครับผมไปลองทดลองเล่นกันก่อนได้นะเขามีบัตรเช่าให้ลองเล่นก่อนเลยนะครับผมเออเพื่อไม่เป็นการเสียใจนะนี่กับหมูป่าบุกทะลวงอย่าลืมนะครับผมสิบโมงนี้แลกโค้ดแล้วนะอย่าลืมเข้าไปทำกันนะครับผมเจอกันคลิปต่อไปครับบ๊ายบายเจอกันครับ